เริ่มแล้วค่ะ งาน Awakening Bangkok 2024 ปลุกไฟย่านเติมไฟคน นิทรรศการแสงสีเสียงจัดเต็ม ชมงานอาร์ตเก๋ๆที่ซ่อนอยู่ตามจุดต่างๆในเมือง ใครที่เป็นสายถ่ายรูปถูกใจสิ่งนี้แน่นอน ปีนี้งานเขาจัดอลังกว่าเดิม ตั้งแต่โซนพระนครไปจนถึงปากคลองตลาด มี Installation และ Activity มากถึง 36 จุด ให้เพื่อนๆได้ไปตามเก็บภาพด้วยกัน บอกเลยว่าระยะทางแต่ละจุดมีมุมจัดแสดงแอบซ่อนอยู่หลายที่มากๆ เดินตามหากันจนเหนื่อยเลยทีเดียว แต่พอได้เห็นแสงไฟสวยๆ แบบนี้แล้ว คุ้มค่าแก่การมาจริงๆ ค่ะ ไฮไลท์หลักของงานจะมีทั้งหมด 6 จุดด้วยกัน ตั้งแต่ยอดพิมานริเวอร์วอล์ก มิวเซียมสยาม สวนสรานรมย์ แพร่งภูธร ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร และสวนรมณีนาถ ซึ่งในแต่ละจุดจะมีไฮไลท์ที่แตกต่างกันออกไป แถมยังมีกิจกรรมให้ทำเล็กๆ น้อยๆ เพิ่มความสนุกให้กับผู้ร่วมงานมากๆ ค่ะ เนื่องจากปีนี้สถานที่จัดไฟค่อนข้างกระจายตัว ใครที่กังวลเรื่องการเดินทางไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ในงานเขามีตุ๊กๆ สามารถรับส่งเราตามจุดต่างๆ ได้ฟรีเลย นอกจากที่จะได้ชมงานไฟสวยๆ แล้ว เขายังมีจัดคอนเสิร์ตด้วยนะคะ ศิลปินก็มีตามนี้เลย สามารถเข้าชมได้ชั้น 2 ยอดพิมานริเวอร์วอล์กริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ สำหรับการเดินทางมาที่งาน สามารถมาลงได้ที่ MRT สนามชัย ทางออกที่ 1 หรือจะลงที่ MRT 3 ยอด ทางออกที่ 1 และ 3 ในส่วนของที่จอดรถ สามารถนำรถมาจอดได้ที่ตลาดยอดพิมาน และมิวเซียมสยามค่ะ ใครที่นั่งรถประจำทางมาสามารถลงได้ทั้งหมด 6 ป้าย เราจะขึ้นสายรถไว้ให้ตามนี้เลยค่ะ Awakening Bangkok 2024 จะจัดตั้งแต่วันที่ 8 จนถึง 17 พฤศจิกายน เริ่มงานเวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ On the way JS100 ในครั้งหน้าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนกันอีก รอติดตามชมกันได้เลยค่ะ